색, 별. โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Addon Night Vision นั่นเองนะคะ มันดียังไงใช่ไหม เดี๋ยวเราอ่ะจะพาทุกคนเข้าไปในถ้ำนะคะ แล้วก็ไปดูว่า Add-on นี้ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันใช้ได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงตรงเนี้ยก็คือมันจะมีตัว Add-on อยู่นะคะ ซึ่งเห็นไหมทุกคนว่ามันถาวรเลยนะคะ มันติดแบบถาวรเลย ก็ถ้าเป็นในถ้ำนะคะ มันจะสว่างนะคะ ก็คือเรามองเห็นทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นตอนกลางคืนดูนะคะ ดูนะว่ามันเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้เราจะเอาแบบ midnight เลยนะคะ ทุกคน ก็คือมันสว่างเลยอะ นี่นะ เป็นตอนกลางคืนที่สว่างมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือในถ้ำตอนกลางคืนนะคะ ในถ้ำตอนกลางคืนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน เห็นไหม ก็คือมันสว่างมากเลย อันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ นี่นะคะ คือ ไม่ต้องใช้ไฟด้วยนะคะ มันไม่เปลืองไฟด้วย ก็คือตอนที่เราแบบขุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราไม่ต้องลำบากใช้ไฟเลยนะคะ ก็คือเราขุดปุ๊บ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  ก็คือได้เลย วันนี้นะคะ Addon นี้นะ ก็คือคลิปนี้ก็คือไม่ได้ยาว เอามารีวิวเป็น Addon Night Vision อย่างเดียวนะทุกคน แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย